เขาออกตรงต้นไม้ร่มนี่ ไม่รู้จะรังเล็กรังใหญ่ยังไม่เห็นรังเลยครับ นี่ครับ อุ้ย น้ำอย่างรกเลยเพื่อน โอ้เห็นแล้วครับอยู่ข้างในนี่แหละ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับผม โอ้อยู่ในป่ากกเลย ในน้ำเลย ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่4ครับผม4 ธันวา เพิ่งลงดอกไมยราบครับ ลงเยอะเลยครับผม นั่งดูทิศทางไว้แล้วครับเห็นบินข้ามไปนี่ครับผม ช่องข้างหน้านี่ เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน ครับ ลงเยอะเลยครับ ลงให้ลืมเลย แต่เห็นทิศทางไปแล้วเพื่อน นะครับ เห็นทิศทางไปแล้ว บินไปนี่2-3 ตัวแล้วครับข้ามหอมไปนี่ เดี๋ยวไปดูตามทิวนี้ไปเรื่อยๆครับผม เผื่อพวกเจอ เช้าวันที่4 ธันวาคม 67ครับผม ประมาณ9 โมงแล้วตอนนี้ เช้าดูดอกไมยราบครับนี่ ผึ้งหลวงเอาเกสรครับผม น้ำหวานนิดเดียวดอกไมยราบ อยู่ที่ว่าเขาไปเอาน้ำหวานอะไรมาอีกครับผม โอ้ ไปครับเดี๋ยวเพิ่งตื่นแต่รู้ทางแล้วแหละ นี่เพื่อนๆผมเข้าเป็นออกตรงต้นไม้ล้มนี่ครับ ผมเห็นแล้วผมก็เลยออกมาทำครบครับผม ผมเดินมาถึงตรงนี้แหละ ค่อยออกมาทำครบเพราะว่าต้องบุกเข้าไปครับผม เขาออกตรงต้นไม้ล้มนี่ ไม่รู้จะรังเล็กรังใหญ่ยังไม่เห็นรังเลยครับ นี่ครับ อุ้ย นี่ครับเข้าออกตรงนี้เลย นี่ครับ สังเกตดีๆเพื่อน ไปครับผม ทำครบมาแล้ว น้ำอย่างรกเลยเพื่อน โอ้เห็นแล้วครับอยู่ข้างในนี่แหละ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับผม โอ้อยู่ในป่ากกเลย ในน้ำเลย เดี๋ยวก่อน โอ้ ค่อยครับผม ตามคอย ลงทุนนะครับ โอ้ โหรังเบลเลอร์เลยเพื่อน มีต้นไม้ล้ม โอ้โหอยู่จนแก่ เก่งมากเลยเพื่อน โอ้ ผมไม่ค่อยติดครับ หัวน้ำได้อยู่ครับ โอ้ ยัง โอ้ ผมไม่ค่อยติด แก้ก่อน ผมไม่ค่อยติดครับ โอ้ยอยู่จนแก่เพื่อน น้ำได้อยู่ครับ ไหว อันตรายครับผม อันตรายเรื่องไฟ นี่ครับ ขอให้พ้นน้ำครับผม ครับพอเห็นแค่นี้ ขอน้ำ ในน้ำเลย โอ้โห เล็งตัวอ่อนก่อน น้ำเบลเลอร์เลย โอ้ยอยู่ตั้งนานแล้ว เพี้ยนหน่อยนะครับ ขออภัย โอ้ ใส่น้ำอยู่ ไปมาเพื่อนออกครับผม โอ้ลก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  ครบดับไปนานแล้วครับ จุ่มลงน้ำครับผม แต่ครบดับไปแล้วแหละดับตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วครับแต่จุ่มเพื่อความชัวร์ครับผม ฟุกแล้ว ฟุกอยู่เพื่อน ถึงจะแก่แต่ได้น้ำครับผม โอ้น้ำสวยเลยครับ ฟุกดูน้ำครับผม ซ้อนถุงเรียบร้อย เมื่อกี้เข้าไปดูขี้ฟงขี้ไฟไม่มีครับ โอ้โหน้ำ ดูเพื่อน น้ำ สวยเลย ได้ประมาณ2 โลอัพอยู่ครับ ผึ้งแก่ครับผม ปิดตาโบ๊ะเลย แต่ที่เจาะดูดก็มีครับผมถ้ามาเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้น่าจะเกือบ3 ขวดอยู่ครับประมาณ3 ขวด เก็บครับผม ดับครบดับไฟละ เดี๋ยวนั่งดูขี้ไฟอีกสักพักครับผม แต่ว่าอยู่ในน้ำไม่มีปัญหาครับครบก็ดับตั้งแต่อยู่ข้างในละ ตัวอ่อนผมไม่ได้เอานะครับ เพื่อนๆสวัสดีอีกรอบครับผม นี่ครับ อยู่ข้างในนี่เลยครับ ตามตัวกินน้ำครับผมเมื่อกี้ นี่ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วครับ เป็นทรงสวยอยู่นะเพื่อน เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม หลังที่2ครับผมของวันที่4 ธันวาคม 67เพื่อน โอ้หลังที่2ครับผมพุกแล้ว ดูครับบินเข้าออกเยอะเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเพื่อน มีอะไรไหม นี่ครับเพื่อน อยู่ข้างในนี่เลย ย้อนแสงหน่อยนะครับ ดำๆเลยครับ บินเข้าบินออกอยู่ครับ ไปครับผมเดี๋ยวตามครบไปเจอกันข้างในเลยครับ ครบเสร็จแล้วครับ ดีเลย หลังงามอยู่ งามอยู่งามอยู่ หาทางเข้าก่อน ลก หาทางเข้าก่อน จุดครบก่อนครับผม ย้อยแล้วครับย้อยครับ เริ่มย้อยใส่ผมแล้ว ครับ ได้อยู่เพื่อน โอ้เครือ จุดครบดีๆก่อนครับ โอ้สร้างรังไม่สมฝูงเพื่อน ฝูงเบลเลอร์เลย โอ้น้ำไม่มีอีกต่างหาก โอ้ไม่มีน้ำเพื่อน มีน้ำนิดเดียว ขอครับผม ก็ตีผมไม่ได้ ถึงว่าโซมเลยครับ ถึงว่าโซมเลย หัวน้ำไม่ทำเลยเพื่อน ไม่ทำหัวน้ำ หัวน้ำนิดเดียว เดี๋ยว กับเกสร หัวน้ำมีนิดเดียว โดนเพื่อน ไม่ทำหัวน้ำเลย ไปครับผมออกครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับ โอ้โหเพื่อน ไหนผึ้งเป็นแบบนี้ครับผม โอ้โห ผึ้งไม่ทำหัวน้ำไม่ใส่หัวน้ำเลยครับ สร้างน้ำไม่สมฟูงด้วย หัวน้ำไม่ทำเลยครับผม ดู ขี้เหร่มากเลยครับโซนนี้ เดี๋ยวจะเคี้ยวกินเล่นครับผม เคี้ยวเป็นยา เกสรนี่น่าจะ มายาลาบสโนหินมีสีส้มด้วย แล้วก็สีขาวไม่รู้ดอกอะไรบ้างนะครับ 3-4 สีเลย โอ้ ผึ้งไม่ทำรัง เหมือนเกสรไม่มีครับโซนนี้ นี่ครับ เคี้ยวดู น้ำหวานนิดเดียวเพื่อน เกสร ทานได้ครับผมเกสร หวานมันครับผม มันถั่วตัดขนมถั่วตัดเลย น้ำหวานน่าจะมายาลาบแล้วครับ เพราะน้ำหวานมายาลาบก็มีนะครับไม่ใช่มีเฉพาะเกสร เกสรอร่อยครับ หวานมัน โอเคครับเพื่อน น่าจะกลับแล้วล่ะครับ สองรังสองโซนวันนี้ รังใหญ่ก็แก่ง่ายแต่ได้น้ำคุ้มอยู่ครับเพื่อนๆได้น้ำน่าจะเดี๋ยวกลับไปบ้านไปชั่งดูครับน่าจะ2 โลขึ้นอยู่ โอเคครับเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ ครับผม ถึงบ้านแล้ว มาชั่งครับผม โอ้ น้ำแจ่มเลย ครับ วางเลยโอ้2 โล 6 ขีดเพื่อนๆนะครับ2 โล 6 ขีด โอเคครับผม